สวัสดีครับผู้ใช้งานโปรแกรม C2M นะครับคลิปนี้เราจะมา เรียนรู้วิธีการขายสินค้าที่เป็นการประกอบ จากสินค้าตัวอื่นๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นการยกตัวอย่างนะครับ เช่น สินค้า A นะครับ เราจะขายสินค้าตัวนี้หรือไม่ได้ขายก็ได้นะฮะแล้วก็มีสินค้า B จะขายหรือไม่ได้ขายก็ได้นะครับ2ตัว แล้วก็มาประกอบกันกลายเป็นสินค้า C นะครับ หรืออาจจะมี หลายตัวก็ได้ A B C D E F G มาประกอบกันเป็นสินค้า X ก็ได้นะครับทีนี้ยกตัวอย่างแค่ 2 ตัวนะ A B นะครับ ส่วนสินค้า C ก็คือเอา A กับ B มาประกอบกัน อย่างละ 1 อย่างละ 2 ก็ได้นะครับ หรือ A 1 B 3 ชิ้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ทำอย่างไรในโปรแกรม C2M นะครับ เริ่มต้นนะครับเราจะต้องสร้างรายการ สินค้า A สินค้า B สินค้า C เข้ามาก่อนนะครับ มาที่สินค้าสต็อกนะครับ เพิ่มรายการ สินค้า A สมมติราคา 100 นะครับ แล้วก็ สินค้า B ราคา 100 สินค้า C ราคา 180 นะครับ นี้การตั้งนะฮะให้มันสต็อก มันสัมพันธ์กันสมมุติว่า ในการขายเราจะขาย A ด้วยขาย B ด้วยในโปรแกรม C2M จะต้องตั้งแบบสินค้าสัมพันธ์นะครับแต่ถ้า A กับ B เนี่ยเราไม่ได้ขายเราขาย C อย่างเดียวเราจะตั้งเป็นแค่ส่วนประกอบนะครับก็คือขาย C ให้ตัด A กับ B ให้ตัดดูสต็อกเลย นะครับ ทีนี้เราจะทำเป็นสัมพันธ์กันเลยนะครับเพื่อให้มันดูสต็อกได้ ครบวงจรก็คือเมื่อขาย A C ก็จะลดลงด้วยอย่างนี้ครับ เมื่อขาย C A ก็ลดลงด้วยอย่างเงี้ยเรามาดูกันนะครับวิธีการมาที่ C นะครับแล้วก็ตั้ง นะ ตั้งตรงนี้นะครับช่องสินค้าสัมพันธ์ตรงนี้ครับปุ๊บ ค้นหาสินค้า B นะครับ ค้นหาสินค้า B กับ A สมมุติว่า ขาย C 1 ชิ้นจะให้ตัด B กับ A อย่างละเท่าไหร่นะแล้วก็ใส่เข้าไปสมมุติ สินค้า C เนี่ยมีส่วนประกอบของ B 1 ชิ้นส่วน A 1 ชิ้นก็ใส่เข้าไปนะครับกดเลย เนี่ย A 1 ชิ้น B 1 ชิ้น มาประกอบกัน นะครับ ทีนี้เรามานะฮะ เรามาใส่สต็อก นะครับ สต็อก C สต็อก C เนี่ยสมมติใส่ไปเลย100 100 100 ชิ้นที่จะขายนะสินค้า C เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีสินค้า B กับ A เนี่ย100 ต่อ 100 เหมือนกันนะครับสต็อกก็จะทำการอัปเดตให้ เดี๋ยวเราลองมาขาย สินค้า C ตัวเดียวนะครับ สินค้า C 180นะฮะเอาขาย2ชิ้นนะครับ พอขาย2ชิ้นเรามาดูสต็อกนะฮะ สต็อก สินค้า B กับ A ก็จะถูกตัดออกไปด้วยนะครับเราก็จะรู้สต็อกจำนวนสินค้าคงเหลือของ A และ B ได้อัตโนมัติเลยทีเดียวนะครับสวัสดีครับ